สวัสดีค่ะ วันนี้มีที่สวยๆทำเลทองมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นที่ในโซนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ อยู่ในเขตอำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแปลงใหญ่ค่ะ ขนาด เก้า ไร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตารางวา หรือประมาณ เก้า ไร่ สอง งานนะคะ เกือบๆสองงานค่ะ สี่ ตารางวานะคะ แปลงนี้จะเป็นแปลงใหญ่ติดถนนสาธารณะสองด้านเลยค่ะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นถนนลาดยาง อีกด้านหนึ่งจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้เนี่ย ก็จะเป็นแปลงที่เห็นวิวภูเขาสวยมากๆเลยค่ะ เห็นวิวภูเขา สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนลาดยาง ด้านหน้าที่ดินเนี่ยจะมีความกว้างประมาณ หนึ่งร้อยสี่ เมตรค่ะ ด้านติดถนนลาดยางตรงนี้นะคะ ในแปลงที่ดินเนี่ยจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมทั้งผืนเลยนะคะ ก็จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะสำหรับแปลงนี้ติดถนนลาดยางด้านหน้า หนึ่งร้อยสี่ ตารางวาเนี่ยขณะนี้เนี่ยก็กำลังทำทำถนนลาดยางเพื่อที่จะให้ปรับสวยกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะขับรถเข้าไปในที่ดินได้เลยนะคะ เพราะว่าจะทำไว้เพื่อเก็บผลผลิตของมะพร้าวน้ำหอมนะคะ อันนี้จะเป็นมุมกว้างๆของหน้าที่ดินค่ะ ถนนด้านหน้าที่ดินนะคะ ก็จะเป็นถนนที่สามารถที่จะไปเขื่อนยางชุมได้ค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนที่ใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งนะคะ ก็จะเป็นแนวแนวเชิงธรรมชาตินะคะ เช่นการชมช้างป่ากุยบุรี หรือว่าจะเป็นโซน ก็จะเป็นการท่องเที่ยวลักษณะการตั้งแคมป์ริมฝายน้ำนะคะ หรือริมคลองกุยบุรีนะคะ ก็จะเป็นฝายน้ำล้นหรือแคมป์นะคะก็สามารถที่จะมาเที่ยวแนวเชิงธรรมชาติได้ค่ะ เราเดินเข้ามาในที่ดินนะคะ สำหรับโซนที่เราเดินตรงกลางเนี่ยก็จะเว้นไว้ประมาณ ห้า เมตร เพื่อให้รถวิ่งเข้าออกเก็บผลผลิตได้นะคะ ในสวนเนี่ยก็จะมีต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ จะเป็นพันธุ์ก้นจีบอัมพวานะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์ดีในที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ สำหรับพันธุ์นี้ก็จะเป็นต้นเตี้ยลูกดกนะคะ แล้วก็เนื้อดีนะคะจะมีทั้งหมดเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ สามร้อยหกสิบ กว่าต้นนะคะ แล้วก็ อายุของต้นมะพร้าวเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณ ห้า ปีนะคะ ซึ่งเริ่มเก็บผลผลิตได้ประมาณ เกือบสองปีได้แล้วนะคะ แล้วก็แต่ละต้นเนี่ยก็จะมีผลผลิตออกอยู่มะพร้าวเนี่ยก็จะออกอยู่เต็มคอเลยนะคะ ซึ่งจะเป็น ลูกที่เก็บอายุที่เก็บได้แล้วก็ออกไล่เลี่ยกันไปนะคะ ซึ่งพันธุ์นี้เนี่ยมะพร้าวพันธุ์ก้นจีบอัมพวานี่นะคะ ก็จะเป็นพันธุ์ที่มีลูกเต็มทลายนะคะ แล้วก็ออกมาสวยมากเลยนะคะ เป็นพันธุ์ต้นเตี้ยนะคะ ก็จะไม่สูงมาก ทำให้เราสะดวกต่อการเก็บผลผลิตนะคะ สำหรับใน แปลงที่ดินนะคะ เนื้อที่ เก้าไร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตารางวาเนี่ย ท้ายที่ดินก็จะติดกับสระสาธารณะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปท้ายที่ดินกันนะคะ เพื่อที่จะดูในโซน รอบๆแปลงที่ดินกันนะคะ แล้วก็มะพร้าวทั้งสวนเนี่ยก็จะทำเป็นยกร่องนะคะ เพื่อให้น้ำเนี่ย เข้าถึงต้นมะพร้าวได้ทุกโซนเลยนะคะ แล้วก็จะติด ระบบน้ำหยดไว้ด้วยนะคะ สำหรับมะพร้าวสวนนี้เนี่ยก็จะเป็น ลักษณะของอินทรีย์นะคะ จะไม่ได้มีการใส่เคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เราก็เดินรอบๆที่กันนะคะ แปลงนี้เอกสารเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ก็เนื้อที่ เก้าไร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตารางวาค่ะ เส้นทางการเดินทางก็สะดวกมากๆเลยนะคะ สำหรับเส้นทางตรงจุดนี้นะคะ เดินทางเข้ามาจากถนนเพชรเกษมนะคะ มาถึงที่ดินก็อยู่ราวๆประมาณ สิบ กิโลกว่าไม่เกิน สิบสอง กิโลเมตรนะคะ แล้วก็จากจุดนี้เนี่ยไปเขื่อนยางชุมนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ราวๆประมาณ เจ็ดแปด กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงเขื่อนยางชุมซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ตรงนี้ห่างจากอองค์การบริหารส่วนตำบลไม่ไกลนะคะ ซึ่งเป็นเขตของ ตำบลหาดขามนะคะ แล้วก็จะมีสถานีอนามัยนะคะ มีวัดนะคะ แล้วก็ จะเป็นร้านค้าต่างๆนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นโฮมสเตย์นะคะ จุด พักผ่อนหย่อนใจหรือว่าจะเป็นร้านอาหารใกล้ๆตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านก็ไม่ไกลนะคะ อันนี้เราเดินมาในสวนนะคะ นี่จะเห็นได้เลยนะคะว่าผลผลิตเนี่ย ของต้นมะพร้าวเนี่ยลูกจะดกมากๆเลยค่ะ นี่เราเดินรอบๆสวนกันนะคะ ก็ ในถนนตรงกลางสวนเนี่ยเราเว้นไว้เพื่อสามารถที่จะขับรถยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ในสวนมะพร้าวเนี่ยก็จะมี น้ำไฟเราเดินเข้ามาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ไฟฟ้าสาธารณูปโภคนะตรงนี้ก็สะดวกนะคะ อันนี้เรา เข้ามาตรงจุดนี้นะคะ ในเกือบเกือบท้ายที่ดินแล้วค่ะ กลางกลางที่นะคะ ด้านหน้ากว้าง หนึ่งร้อยสี่ เมตรนะคะ ด้านท้ายเนี่ยก็จะ ประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรนะคะลึกหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรค่ะพื้นที่ทั้งหมดก็เก้าไร่กว่านะคะก็เป็นผืนใหญ่นะคะสำหรับท่านใดที่ ชอบสวนมะพร้าวนะคะหรือว่าจะเป็นลักษณะของสวนเกษตรนะคะก็สามารถที่จะ ทำเป็นธุรกิจต่างๆได้นะคะในผืนนี้ทำเป็นรีสอร์ทที่พักหรือว่าจะเป็น อื่นๆนะคะในส่วนตรงนี้ก็ได้แล้วก็มะพร้าวในสวนเนี่ย ก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะคะณตรงนี้ค่ะ อันนี้เราเดินรอบๆกันนะคะก็จะเห็นได้ว่า เรายกล่อง ล่องน้ำเนี่ยล่องน้ำก็ขนาด กว้างเนี่ยประมาณแปดสิบเซนนะคะ ยกไว้หมดแล้วนะคะเพื่อที่จะให้น้ำท้ายสวนเนี่ยที่เป็น สระ สาธารณะเนี่ยน้ำไหลเข้ามาถึงนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะโซนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีเชียวนะคะสำหรับ ลักษณะของสวนมะพร้าวน้ำหอมอันนี้นะคะ ถ้าท่านที่ชอบมะพร้าวน้ำหอมนะคะก็แวะมาชมกันได้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นมะพร้าวที่ลูกเต็มทลายเลยนะคะ ก็เก็บผลผลิตได้เกือบเกือบ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเป็นต้นมะพร้าวที่บางส่วนที่ เริ่มโตอายุไล่ๆกันนะคะ อันนี้เราเดินมาท้ายที่นะคะก็จะเป็นตรงนี้สระสระน้ำสาธารณะตรงนี้นะคะก็จะเนื้อที่ประมาณสองงานค่ะก็จะเป็นเพื่อนบ้านสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้นะคะหรือว่าเราจะใช้ประโยชน์ก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นสาธารณะนะคะสระน้ำจะไม่ได้อยู่ใน แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นสระน้ำสาธารณะนะคะที่ดินของเราจะไม่มีสระนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยสระมันติดท้ายที่เราก็สามารถใช้ประโยชน์ในน้ำน้ำในสระได้นะคะ อันนี้เราเลาะไปเรื่อยๆนะคะก็จะเห็นหลักโฉนดตรงนี้นะคะเป็นเสาปูนนะคะก็เป็นแนวเขตที่ดินของเราที่รอบๆสระนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูตรงถนนคอนกรีตด้านข้างที่ดินนะคะก็จะเห็นวิวภูเขานะคะวิวภูเขาสวยตรงนี้อากาศดีนะคะร่มรื่นค่ะ ทางเข้าที่ดินก็จะหันไปทางทิศใต้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสระท้ายที่ดินค่ะเส้นทางการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะจากจุดนี้เนี่ยเข้ามาจากถนนเพชรเกษมประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรนะคะแล้วก็ จากถนนเพชรเกษมนะคะไป ไปสี่แยกกุยบุรีก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกินสามกิโลเมตรนะคะแล้วก็ จาก ถนนเพชรเกษมนะคะเดินทางไป ในตัวเมืองจังหวัดประจวบนะคะก็อยู่ราวๆประมาณสามสิบสามกิโลเมตรได้นะคะแล้วก็เดินทางไปอำเภอปราณบุรีก็อยู่ราวๆประมาณสี่สิบกิโลเมตรได้นะคะ จุดนี้ก็ไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้หลากหลายที่เลยนะคะก็จะเป็นอุทยานเขาสามร้อยยอดนะคะหรือว่าจะเป็นหาด เขาสามร้อยยอดก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นหน้าทะเลกุยบุรีนะคะก็เดินทางไม่ไกลนะคะ อันนี้จะเป็นท้ายที่ดินนะคะที่เป็นสระค่ะ สระน้ำนะคะเดี๋ยวเราเดินไปดูทางโซนของถนนคอนกรีตกันนะคะ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ในโซนของอำเภอกุยบุรีนะคะตำบลหาดขามซึ่งโซนนี้ก็ในช่วงหน้าหนาวนะคะอากาศจะดีมากๆเลยจะเห็นหมอกนะคะ บรรยากาศวิวภูเขาที่มีหมอกด้วยนะคะอันนี้เราเลาะไป เรียบ สระนะคะก็จะเห็นเป็นหลักโฉนด รอบเลยนะคะเดี๋ยว รอบสระน้ำก็จะเป็น หลักโฉนดตรงนี้นะคะ อันนี้ด้านท้ายที่ดินนะคะเราเดินมาจนถึงจุดที่ฝั่งที่ติดถนนคอนกรีตนะคะ ก็จะติดถนนคอนกรีต ยาวประมาณร้อยกว่าเมตรเลยทีเดียวนะคะด้านข้างที่ดินนะคะ ผลผลิตในสวนนะคะซึ่งเป็นลูกมะพร้าวนะคะก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาด้านข้างที่ติดถนนคอนกรีตนะคะก็จะเป็นเส้นยาวเลยนะคะจากถนนคอนกรีตไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรก็จะเป็นคลองชลประทานนะคะซึ่งเป็นคลองขนาดใหญ่นะคะผืนนี้นะคะก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเลยนะคะตลอดทั้งปีเนี่ยก็จะมี ไม่แล้งน้ำนะคะก็คือว่า น้ำของชลประทานเนี่ยก็จะเปิดทั้งปีจะทำให้เราสามารถนำมาใช้ในการรด ต้นไม้ผลผลิตต่างๆนี้ได้นะคะ อันนี้เราเดินด้านข้างที่ดินนะคะซึ่งจะเป็นถนนคอนกรีตค่ะ จากจุดนี้นะคะเดินทางไปถึงอำเภอหัวหินนะคะเข้า อำเภอหัวหินก็อยู่ประมาณใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะก็เดินทางสะดวกนะคะ ไม่ไกลจากอำเภอหัวหินนะคะถ้าเราไปอำเภอปราณบุรีก็ระยะเวลาประมาณ สามสิบนาทีนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นวิวภูเขานะคะด้านข้างที่ดินนะคะซึ่งจะเป็นถนนคอนกรีตค่ะ นี่นะคะ ถนนคอนกรีตด้านข้างที่ดินก็จะมีมะพร้าวใหญ่อยู่ประมาณเกือบเกือบสิบต้นได้นะคะ นี่ก็จะเห็นเป็นท้องร่องนะคะ จะมีน้ำอยู่ในท้องร่องซึ่งเรา เราขุดท้องร่องไว้เพื่อให้ มีน้ำนะคะแล้วก็ต้นมะพร้าวสามารถ ดึงน้ำไปได้นะคะ เราก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมะพร้าวเนี่ยก็ก็จะไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเยอะนะคะเพราะว่ามะพร้าวก็จะเป็นพืชที่ทนแล้งได้ดีอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะเห็นวิวภูเขาค่ะ แปลงนี้เก้าไร่หนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบหกตารางวานะคะเดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ท้ายคลิปนะคะสนใจสามารถที่จะเยี่ยมชมที่ดินได้เลยค่ะ เส้นทางการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะเป็นถนนเส้นเมนหลักนะคะ ขึ้นไปเขื่อนยางชุมค่ะก็เส้นนี้จะเป็นเส้น ไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆฝั่งที่ติดถนนคอนกรีตค่ะ จากกรุงเทพมหานครนะคะเดินทางมาถึงที่ดินแปลงนี้นะคะก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะประมาณสามชั่วโมงครึ่งจนถึงสี่ชั่วโมงนะคะก็อยู่ประมาณนี้นะคะเดินทางสะดวกสบายนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะวิว โซนโซนด้านข้างที่เราเดินมาถนนคอนกรีตนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นมะพร้าวใหญ่นะคะก็จะมีบางส่วนค่ะ มะพร้าวต้นใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นคลองชลประทานขนาดใหญ่จากที่ดินนะคะฝั่งที่เป็นถนนคอนกรีตถึงคลองชลประทานตรงนี้นะคะประมาณห้าร้อยเมตรค่ะซึ่งคลองตรงนี้ก็จะส่งน้ำเข้าไปใน โซนโซนสระของเราหรือว่า บริเวณรอบๆทั่วๆในพื้นที่การเกษตรตรงจุดนี้นะคะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะตรงจุดนี้นะคะ เส้นทางตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะเดินทางไป ในส่วนของเขื่อนยางชุมได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าถนนเนี่ย เข้าถึงกันได้หมดทุกซอยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งนะคะ ก็จะถ่ายภาพนิ่งให้ดูในสวนมะพร้าวนะคะ มุมต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็น มะพร้าวเนี่ยในสวนนะคะ ระยะการปลูกนะคะ ต่อต้นเนี่ยก็อยู่ประมาณ หก เมตรคูณหก เมตร มะพร้าวจะมีทั้งหมดประมาณ สามร้อย กว่าต้นค่ะ รวมๆแล้วก็เกือบๆสามร้อยเจ็ดสิบ ต้นได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆที่ดิน สนใจก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ จะลงรายละเอียดที่ดินแล้วก็เส้นทางการเดินทางรวมถึงราคาที่ดินให้ด้วยนะคะ กดลูกศรมุมขวามือนะคะ จะมีรายละเอียดใต้คลิปค่ะ แล้วก็สนใจเยี่ยมชมที่ดินก็ติดต่อสอบถามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะก็จะติดถนน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ ที่เราดึงเข้าที่ดินค่ะ ก็บรรยากาศดีนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ